มันไม่ได้บักอาการแบบ
บัก
บอกพี่สมชายอีกต้องบอกพี่กำแล้วอย่างเงี้ย
เนี้ย เขาถ่ายรูปว่าถึงไหนแล้วบอกด้วยว่าถึงนี่แล้วนะอยู่นี่นะ
ใช่ใช่
โอ้ยเจ๊
ดู
แบบ
แฟง
ดิ
ใครเขาเป็นคนเริ่มเหรอแล้วเขาทักเหรอ
ไม่มีอ่ะสเต็ปไหนอ่ะ อ๋อเขาแบบคุยชวนคุยเรื่องงานใช่ใช่จำได้ชวนคุยเรื่องงานใช่ใช่ใช่คือยังไง
อ๋องานก่อนเหรองานก่อนเหรออ๋อโอเคโอเค
หรือว่า
คือไอ้บ๊อบหรือโซอี้จีบ
ไม่ใครจีบใคร
ผมจีบ
พี่บ๊อบ
กันแน่
ผมจีบ
จีบครับ
มันจีบยังไงมันจีบยังไงแล้วออกไป OC ยังไงมันทักยังไง
โอ้โหยเขามาจีบอ่ะ
เขาตรงเลยอ่ะเขามุ่งเลยอ่ะ
คุยก็พูดเลยเหรอว่าแบบ OC ได้ป่ะอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห
เขาบอกว่าขอเฝ้านอนได้ไหม
ก็บอกแล้ววัยรุ่นคาสายไง
คาสายกับใครอ่ะ
ให้ขายหมดเลยไหมพี่
ไม่สายมันไอ้นี่โทรศัพท์มันไม่วางอะไม่รู้จักมืออะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่มันบั๊กติดมือ
เอาดีๆร้องวงร้องบักคาสายกับใครนะฟ้องสมชายไป
ไม่ได้คาสายกับใคร
คาสายคาสายคาสาย
สมชายก็ไม่ได้อยู่นี่
ไม่ได้คาสาย
คาสายชัดเลยเนี่ย
บั๊กติดมือเนี่ย
คาสายคา
เนี่ยมันไม่
หายยัง
สายใช่เจ๊
ได้บัก มันไม่ได้บักอาการแบบ
บั๊ก
บอกพี่สมชายอีกต้องบอกพี่กำแล้วอย่างเงี้ย
เนี้ย
ออกไปสี่เพื่อนกันคสชอ่ะ
โห
ไม่พี่กำพี่กำ
พี่โสด
โหเจ็บโอ้โห
ผมบอกพี่กำนะไม่ใช่บอกพี่สมชาย
เดี๋ยวเองก็โดนใบหรอกเองพื้นที่ OC อ่ะไอ้บ๊อบ
อ่า อ่าท่านี้ลืมเลย
ประตู
<laughs>
นั่นเนี่ย
ก็พูดอยู่บอกพี่กำไม่ได้บอกพี่สมชาย
เนี่ยเดี๋ยวมาทางขวาเนี่ย
เจ๊เจ๊
ถูก
อะไรนะ
ในเมืองอาจจะมีคนชื่อนั้นก็
ทางขวาเนี่ย
เออ
ไม่มี
อาจจะมีคนชื่อกำก็ได้แล้วตัวว่าเอาซีเฉยเลย
ร้อนตัว เออ
โอ้พี่ผมยังจำได้แม่นเลยอะ พี่จำได้ป่ะวันที่ไปเขาไอ้เนี่ยเขาภูทับเบิกอะไอ้ยไม่ใช่เขาอะไรวะเขาค้ออะเขาค้ออะ
เออ
เออเขาคุยกับพี่อะผมหลับอยู่ข้างข้างอะ คุยหวานเนาะ
ทำไม
จริงไม่
แล้วเองไม่หวานมั้ง
และอีกอย่างไม่
ไอ้บ๊อบ เองก็หวานเหมือนกันแหละ
อีกอย่างนะดูแบบเขาดูแบบใส่ใจกันนะคือแบบว่าแบบเขาถ่ายรูปว่าถึงไหนแล้วบอกด้วยว่าถึงนี่แล้วนะอยู่นี่นะ
ใช่ใช่
โอ้ยเจ๊
แบบแบบ
ดูดิ
แฟง
แบบเออเป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เอ้ย จริงจริง
ไปไม่ใช่ ไม่ได้คุยแบบนั้นซะหน่อย
ใช่เหรอ
จริงจริงไม่คือแบบว่าแบบเขาก็รู้นะแบบเออแบบส่งไปเขาก็ไงเขาก็ไม่ตอบเพราะว่าเขารู้ว่าทำได้ทีละอย่างไงแต่เขาก็แบบยังส่งให้อ่ะ โอ้โหหวานเกินคู่นี้
อืม
ไปเจ๊แฟง
เขินเขิน
<laughs>
1738ครับพี่ชาย
ก็หวานกับแฟนเองเหมือนกันแหละเองก็คุยเหมือนกันแหละ
อ้าวผมก็หวานแล้วผมก็หวานไง
เออเขาก็ไม่ทำไมอ่ะแล้วทำไม
ทำไมอ่ะอืม
738 แล้วครับ
อ่ะแล้วทำไมอ่ะ
อืม ผมก็หวานแค่แฟนผมอย่างเดียวอยู่แล้ว
หมดแล้วไปครับพี่ชาย
ถูก เรามีใครนะเรามีใครนะ
1738
อะไร
เรามีใครนะ
อะไรกูไม่พูดกับมึงอะไรสัตว์ดูดีอยู่เนี่ย
แฟนมันชื่ออะไรนะแฟนมันชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ก็บอกนะพี่ชาย
อ่า
แฟนน้องมันชื่ออะไรนะ
ชื่อสมชาย
1414
ไม่ใช่แฟนไอ้บ๊อบอะ
ชื่อพี่กัม
OC อะไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่หรอ
ชื่อข้าว
หล่อด้วย
เหรอชื่อข้าวเหรอ
โคตรหล่อเลยอ่ะแม่โคตรหล่อ
อ้าว พี่ไอ้บะ
เอ้ยแล้ว
เลยอ่ะ
ไอ้บะ
ฮะ
ไม่บอกเลยแม่คือพี่สม
ขอบคุณครับพี่ชาย
ไม่แล้ว
โคตรหล่อแบบไปเห็นมา
ครับโทษครับโทษครับโทษครับ
ของพี่ IC ก่อนแล้วค่อยไป OC ใช่ป่ะหรือเอา OC
ใช่ปะ
ของเอง OC ก่อนเหรอของเอง OC ก่อนเหรอ
ก่อนแล้วค่อย IC ไม่ของ ผม IC ก่อนแล้วค่อยไป OC พี่ยังไงพี่ยังไง
แล้วของไม่แล้วของเล็มๆมาของเล็มๆมา
ผมอยากรู้ของผู้ใหญ่บ้างอะ
เออแบบคนแบบคนแก่เขาคุยกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออ
อยากรู้ไง
อยากรู้อะอยากรู้อะ
ไม่พี่เพิ่งอายุ 18
ไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
ฮะ ร้อง18เอาดีๆได้ข่าวว่าเรา26 27นี่ถูกปะ
26 27ก็แย่แล้วอายุ18 เหมือนเจ๊แฟงนั่นแหละ
แล้วตกลงตกลงตกตกลงตกลงตกลง
เออ
IC ก่อนใช่ไหม
ใช่ป่ะอันนี้ใช่ป่ะ
ฮะ
IC ก่อนใช่ปะค่อยไป OC
ถูกปะ
เขาเป็นคนจีบพูดแค่นี้แหละ
IC ก่อนถูกปะ
นี่แล้ว OC ก่อนใช่ไหมล่ะ
โอ้โหย แสดงว่าเราสวยอะดิ
ใช่ปะ อืม
ไม่ธรรมดา
ชอบแปลว่าพี่กัมชอบของแปลกกันอะ
โอ้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้
ตะกะ ตะกะ
เฮ้ย
แล้วไม่
เล่นๆไม่ชอบเลยตะกะอะไรเงี้ยเขาแปลว่าเขาชอบของแปลกไว้เจ๊พี่กัมอะ
อะไร
<laughs> ไม่คือเขาทักไปหาช่วงไหนช่วงไหนช่วงแบบตอนไหนนะ
กี่เดือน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่บทสัมภาษณ์ไม่ใช่บทสัมภาษณ์
อ่ะอยากรู้ไงอยากรู้
อยากรู้ไงช่วงไหนไง
ช่วงไหนช่วงไหน
อยากรู้ไง
คนเด็กๆเด็กๆอายุประมาณ20
ช่วงแรกปะ
22เนี่ยรู้หมดแล้ว step เดียวกันหมดผมอยากรู้คนแก่บ้างอะคนแก่ step เป็นไงอะ
step เดียวกันนี่คืออะไรเด็กๆอายุ22ก็คืออะไร
ไม่ 22 ไงเขาแบบจีบไง
step เดียวกันหมดค
ก็อยากรู้ไงรุ่นแบบ
ือแบบไม่
รุ่นเราไง
IC OC เลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันอะ ไม่ของพี่อะผมอยากรู้ว่าของคนแก่เป็นไงแบบว่าใครใครจีบกับอะไรยังไงใช้
รู้เด้อ
step ไหนอะไรเงี้ย
step ไหนอะอยากรู้อะอายุแบบคนอายุ26
เออเออ
27 เขาจีบกันอะ
อะไรกันครับเนี่ย
ใช่
step ไหนอะ
ใช่ step ไหนอะ ใครใครเขาเป็นคนเริ่มเหรอแล้วเขาทักเหรอ
ไม่มีอะ step ไหนอะ อ๋อเขาแบบคุยชวนคุยเรื่องงานใช่ใช่จำได้คุยเรื่องงานใช่ใช่ใช่
อ๋องานก่อนเหรองานก่อนเหรออ๋อโอเคโอเค แล้วไปต่อเลย งานเหรอเขา
คุยถูกคอ
นั่นแหละ
เข้าทางงานเหรอเข้าทางงาน
ใช่เข้าทางงานเข้า
<laughs>
อ๋อ
ทางงาน
คุยถูกคออะไรเงี้ย
อืม โอเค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 
แต่ละคน
ไม่ช่วงไหนอะอยากรู้ว่าเราแบบเขาทักไปช่วงไหนช่วงไหน
ฮะ
ทักไปช่วงไหนอะ
ขาย38
IC 3 เดือนอะ
มันราคาพิเศษเลยอะ
ประมาณนั้น
อืม
โอ้ย IC 3 เดือน
ราคาพิเศษค่ะ
ใช้เวลานิดนึง
เอ้ยไม่ไม่ไม่แล้วคือทำไมต้องมาตอบด้วยวะเนี่ย
เอ้ยไอซี3 เดือนนะ
ไม่แล้วทำไมเราเลือกที่จะคุยกับเขาข้างนอกอะอยากรู้อะ
พอเจ๊แฟงไม่ตอบแล้ว
ฮะ
<laughs> เพราะงาน
ไม่ตอบแล้ว
เข้าทางงานให้เข้าทางงาน
<laughs>
เข้าทางงาน นี่ของผมว่าโซอี้นี่เข้าทางไหน
เออเนี่ยมาดูคู่นี้บ้างดีกว่ามาพี่น้องอะ
ไหน เออคู่นี้บ้างดีกว่าเหอะ
พี่น้องสวัสดีครับพี่เลม
ยังไงอะคู่เนี้ย
โอเคครับ
ไม่คือยังไงคือไม่อันนี้อยากรู้ว่า
เออคือยังไงคือไอ้บ๊อบหรือโซอี้จีบใครเป็นคนจีบ
ไม่ คือโซอี้
ผมจีบผม
โซ
เออใครเป็นคนจีบ
จีบผมจีบ
ใครจีบใครกันแน่
พี่บอบทีมครับ
ผมจีบ
มันจีบยังไงมันจีบยังไงมันจีบยังไง
โอ้โหยจีบยังไง
จีบจาก IC ก่อน
ก็ จีบใน IC ก่อน
แล้วเราคิดยังไงเขามาจีบอ่ะ
แล้วออกไป OC ไงมันทักยังไง OC มันทักยังไง
ก็ทักมาเลย
โห
เขาก็ทักใน
ดีป่ะ
IC เขาก็ขอนี่
ขออะไรนะ
ขอคุยข้างนอก
โอ้โหคือแบบตรงๆเลยนะ
ใช่
ใช่
ผมไม่มี step แบบว่าเฮ้ยคุยงานนะอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่
เขาตรงเลยอ่ะเขา
ก็พูดเลยเหรอว่าแบบ OC ได้ป่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าขอเฝ้านอนได้ไหมข้างในเลย
โอ้โหเฝ้านอน
ใช่
โอ้โห
คาสายอ่ะ
ธรรมดา
ก็บอกแล้ววัยรุ่นคาสายเงี้ยเขาแบบ
อายุไม่เดี๋ยวเจ๊บอกอันนี้จริงอันนี้บ๊อบจริงคือแบบเขาดูหญิงเขาก็ดูจริงเว้ย
เนี้ยเหรอ
เข้าใจปะเขาดูหญิงจริงเว้ยวันนั้นน่ะที่เจ๊เห็นนะอะไรเนตรนารีอะเห็นเลยอะ
ไอ้แต่เขาดูสาวสองไงเขาดูสาวสองเขาดูคนชื่ออะไรนะโยชิอ่ะ
ไม่ใช่สาวสอง
ไม่แต่รู้ว่าปกติอะไอ้บ๊อบอะเวลามันจะจีบใครอะมันจะเช็ค OC ก่อนตลอดนะรู้ป่ะ
ใช่แสดงว่าเขาก็ต้องเช็คมาแล้วดิแบบนี้ถูกป่ะ
มันเช็ค OC ก่อนตลอดอะเวลามันจะคุยกับใครมันจะไปใช่มันเช็คตลอดเว้ยมันเช็คตลอดมันไปดู Facebook เขาไปดูอะไร
ไม่เช็คไม่เช็คไม่เช็ค ถามดู
มีคนบอกมามีคนวงในบอกมา
ลองถามดู
คนวงใน
ลองถามดูลองถามเจ้าตัวดู
ถือได้นะเนี่ยคนวงในเนี้ย
เราไปถามเจ้าตัวดูอะ
หนูคุยกันเขามาสักพักแล้วเขาค่อยขอเฟซหนูนะ
เพราะว่าหาเฟซไม่เจอ
อ๋อ
นั่นไงแสดงว่าเช็คแล้วไงหาไม่เจอไง
ถ้าหาเจอเขาก็คงเช็คแหละหนูดูจากทรงแล้ว
แต่ก็ระวังไว้ละกันคนนี้ไม่ธรรมดานั่งดูหญิงอะ คือปากบอกไม่ได้ดูเอาโหจะเห็นแบบมันสะท้อนเข้ากระจกอะเห็นชัดเจนเลยอะ
แต่ไปหามันรอบหน้าก็โดนมันไอ้นี่หรอก
เดี๋ยวรอบหน้ากูจะแบบสกัดขาให้หน้าทิ่มบนไดอะไอ้เหี้ย
ไม่ไปหรอกไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ล้มนี่หว่า
เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ย
นะ สะดุดล้มอ่ะ สะดุดล้มอ่ะบอกคนอื่นระวังเอ้ยระวังนะตัวเองสะดุดล้มอ่ะปรึ๊ดไปเลยอ่ะ
ลงเลยลงเลย
เจ็บอ่ะ
เขาบอกคนอื่นระวังนะ
ครับ
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะซึมเลยนะเองอ่ะ
ว่าไงสุดหล่อ
เปล่าครับนิดหน่อยครับ
รถ ไม่ได้หวัดดีกูนี่หว่าไอ้เหี้ย
ต่อคันนี้ โมโห
เด็กเหงานี่
เหงาอ่ะ ถึงอ่ะ บา ใครอะบา
ครับพี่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  ครับพี่
และ ร่างขับนะครับพี่
เฮ้ยครับพี่พี่มีอะไรครับพี่
ไม่มีอะไรแล้วขยอเองเลยค่ะ
พี่จะปัดผม
กิตติคมอะกิตติคม
ไอพี่ณนนท์พี่
กิตติคม
กิตติคม
อะไรครับพี่ข้าวฟ่าง
โอ้โห
โหแม่ว่าเป็นลิเกเลย
โอเคเอกเว้ย
พี่ข้าวฟ่าง
โอเคเอกโอเคเลยเว้ยเอก
โอเคครับพี่ข้าวฟ่าง
จะไปพักแล้วไม่ไหววันนี้ป่วย
น่าได้พี่